เกิดเรื่องใหญ่คุณแม่
อะไร
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พิมพ์เหยียบขี้หมา
เหยียบขี้หมาไหน เหยียบที่ไหนอ่ะ เด็กจิ๋วเกิดอะไรขึ้น
หนูเหยียบขี้หมา
หมาเออแล้วขี้หมาอยู่ไหน
fifteen years สิบห้าปีที่หนูเกิดมาหนูไม่เคยเหยียบขี้หมาแล้วก็แรกก็เป็นของวินเน่
นี่สลบ
หนูจะเล่า หนูจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะ
แล้วปาขึ้นมายืนข้างบนทำไม
ฟ้ากลัว
มันอยู่ในห้องน้ำลงมาได้ตรงนี้ปลอดภัย
เขาอึในห้องน้ำเขาไปอึเขาอึในห้องน้ำ
อ๋อ
คือคือหนูจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอ่ะหนูได้ยินแบบมันแบบคุยคุยคุยอะไรไม่รู้อ่ะในห้องนี้หนูก็เลยมาดูปรากฏมันฉี่ฉี่เต็มห้องอ่ะตั้งแต่บล็อกเนี้ยจนถึงบล็อกสุดท้ายเลยหนูก็เลยมาเช็ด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 แล้วพอหนูเช็ดเสร็จอ่ะหอบทิชชู่จะเอาไปทิ้งในห้องน้ำใช่ไหมคะแล้วหนูแล้วหนูก็แบบพอไปทิ้งเสร็จตอนแรกหนูยังไม่เห็นแบบวินนี่มาออกกันแล้วหนูอ่ะเหยียบอะไรก็ไม่รู้แล้วหนูเงยเท้ามามันเป็นขี้วินนี่อ่ะ
คือเขาขี้แต่ตอนแรกที่ฉี่เหรอแต่หนูไม่เห็นเหรอ
เขาคิดตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่คือคือตอนแรกอ่ะคือตอนแรกเขาฉี่แล้วหนูอ่ะมันหนูไม่รู้จะเช็ดยังไงหนูเอาเขาไปขังบนเก้าอี้ปกติมันจะ
อ๋อไม่
work เพราะเขาไม่กล้าลงแต่เนี่ยเขากระโดดลงได้แล้วอ่ะหนูก็เลยต้องเอาเขาไปขังในห้องน้ำปรากฏว่าพอเข้าไปในห้องน้ำอีกรอบมันขี้ในห้องน้ำ
อืม อืม อืม
แล้วปรากฏว่าเขาเปียกด้วยเนี่ยต้องอาบน้ำแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าตอนหนูล้างเท้าใช่ไหมแบบว่าหนูก็
เปียกอะไรอ่ะ
<laughs> ล้างเท้ารีบๆๆแล้วหนูไม่รีบปิดประตูห้อง shower แล้ววินนี่มันพุ่งเข้ามาแล้วน้ำฉี่ใส่หัวมันเปียก
โอ้ยเละเทะเลยจิ๋ว
แล้วมันเลยลื่นในห้องน้ำแล้วตัวมันก็เปียก
แล้วแล้วประเด็นคือที่เขาอื้อเขาฉี่เพราะอะไรถึงเวลากินข้าวแล้วก็ต้องพาไปสนามไปอื้อไปฉี่ไม่พาลืมดูเวลา
อ้าว
เนี่ยน้องยังไม่ได้กินข้าวเลย
แล้วแล้วใครให้ข้าวเขาอ่ะ
ยังไม่ได้กินเดี๋ยวต้องอาบน้ำก่อนตอนนี้เละเทะไปหมดแล้วร้องอีดอีดอีดอยู่เนี่ย
มันขี้โดยที่ยังไม่ได้กินข้าว
อ่าอ่าอ่าจำนะ
เดี๋ยวแม่จะอาบน้ำให้เขา
คราวที่แล้วอาบไม่เกลี้ยงแล้ววันนี้ตายระวังนะมันอยู่ตรงนี้
เช็ดแล้ว
อ้าว
เนื้อน้ำหอมมาฉีดด้วยเพราะมันเหม็น
กลิ่นน้ำหอมปวดหัวไปหมดเลยเนี่ย
ฮะ
จับไว้
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
จับ เปียกมากเลย เปิดประตูนัด
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
วิ่งนี้วิ่งมาตัวเปียกตายแล้ววินนี่
แล้วแม่กินทำไม
ป๊าป๊าโทรเรียกพี่สาวมาถู เปิดที่
ฮะ
บอกให้ป๊าป๊า โทรเรียกพี่สาวมาถูห้อง
Oh my god ป้าโทรเรียกพี่สาวมาสู่ห้องให้หน่อย Oh my god it's a mess really it's a mess อ้าวแล้วไม่ให้หนูอาบเหรอ
ไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวแม่อาบให้ อุ้ยน้ำอุ่นเชียว
Me I'm so sorry I didn't mean to <laughs> I didn't mean to wet you but
เดี๋ยวแม่อาบให้เกลี้ยงเลย
เดี๋ยวพี่เป่าขนให้นะวินนี่ คราวที่แล้วหนูอาบคราวนี้แม่อาบดูสิใครจะอาบ
อาบตัวก่อนแล้วค่อยอาบแล้วค่อยอาบอันนี้
ดูสิใครจะอาบสะอาดกว่ากัน แล้ว texture ของขี้วินนี่อ่ะมันไม่ได้แค่แบบเหลวๆอ่ะเหมือนในเหลวๆอ่ะมันมีแข็งๆก้อนๆเล็กๆอยู่ด้วยอ่ะ แล้วมันเป็นอะไรที่แบบ oh my god
นี่อย่าสะบัดดิลูก
เห็นไหมล่ะอาบยากไหมล่ะ
ไม่ยาก แหลด้วยไม่เหมือนพิมพ์วันนั้นน่ะเล็บยาวถูให้น้องก็ไม่ได้ใช่ป่ะ
อืม
เล็บยาวถู
เล็บมันยาวแล้วมันถูไม่ได้อ่ะแค่จะเล่นกับน้องก็กลัวน้องเจ็บแล้วอ่ะ เหตุการณ์มันตลกมากอ่ะแบบตอนหนูล้างเท้าอยู่แล้วหนูแบบจะเก็บฝักบัวแล้วมันแบบไปโดนหน้าน้องพอดีแล้วเขาก็หยุดงงๆอ่ะ
เดี๋ยวมาบีบมาสระก่อน จริงๆต้องเอากะละมังด้วยนะเนี่ยไปเอากะละมังให้หน่อยได้ไหมไม่มีกะละมังมาตาก
กระมังอะไรอะคะ
กะละมังสีดำที่อยู่ตรงห้องซักรีดอะลูก
เราไปเอากระมังให้คุณแม่กัน หน้าตาน่าเกลียดมาก
อะไร
ไปเอากระมังให้แม่ป้ามาช่วยหน่อย โอเค let's go ป้าหยิบให้หน่อยค่ะกระมังสีดำหนูกลัว อย่าอย่าเพิ่งหยิบแบบเร็วๆนะ ดูดีๆก่อนนะดูข้างใต้
ไอ้จิ๋วเอาไปให้แม่ค่ะ
จิ๋วเอ้ยอะไร
นัชชามาช่วยหน่อยแล้ว
นะชาพี่พิมเหยียบขี้หมา ล้างเท้าแล้ว
เอากำลังไว้ไหนคุณแม่ กำลังเข้าไปเหรอ
น้ำฉี่เข้าไปในถังกางเกงเราเปียกโซกเลย
เว้ยใช่เหรอ อ่ะเดี๋ยวเข้ามา
เดินเข้ามาสิป๊าป๊า
ไม่เอามันมีขี้หมาอยู่
เขาเช็ด
ไม่มีเราเช็ดแล้ว
ไม่เชื่อ
มันยังเหม็นอยู่เลยอ่ะ
อีเหม็น
เอามามามาแล้ว
เอาไดไปไหน
เปียกทั้งตัวเลยแม่มัน
เห็นไหมตอนหนูอาบมันก็ต้องเปียกทั้งตัวนี่แหละอาบหมาใหญ่อ่ะมันแรงเยอะอ่ะ
พี่กวางอาบน้ำกับหมาเลยเปียก
เออ เมื่อกี้กดผิดไอ้นี่มันพุ่งลงมาเปียกหมดเลย อุ้ยมันสบายอุ่นจะตาย เออ ไหล เนี่ยโอ้โหแม่อาบเกลี้ยงเยี่ยมเลย อาบตูดให้ด้วย
แม่เขาหนูไปอ่านมาเขาบอกต้องอาบแบบสองสามรอบนะคะ
เนี่ยแม่อาบเกลี้ยงเลยโอ้ย เอามาสระผมมานี่สระกะละมังนี่สระ
ฮะ
ไม่ยอมอยู่ในกะละมัง
<laughs> พอเปียกแล้วหงอยเลยเป็นไงเมื่อกี้ยังซ่าอยู่เลยวินนี่เอ้ย เป็นไงล่ะ
หัวโตมากเลย
ขนของเด็กซ่านะคะ
เดี๋ยว สระหูด้วย อย่าไป ชมพูยังไม่มา
แต่เขาก็ไม่ได้หนีอะไรขนาดนั้นก็อยู่นิ่งๆนะ
เอออยู่ในกระมังแล้วไม่วิ่งหนีเขายังชั่วหน่อย
ระวังมันฉี่ในกระมังนะคะ
ไม่ฉี่หรอกลูกเพราะว่าเรามันไม่มีมันจะมาฉี่แสบเลย ล้างหน้าด้วยแล้ว เนี่ยหน้าไปกินอะไรมาเยอะแยะเลย พี่สาปกติเธอล้างปากให้หมายังไงอะ
ก็ล้างเหมือนที่ทำหน้าหน้าเด็ก
ไม่ต้องแต่ไม่ต้องใส่สบู่
แค่จับอันนี้ไงจับไอเอาแชมพูใส่แล้วก็เอามือป้ายเอาน้ำจับน้ำแล้วก็ป้ายหน้า
เอาน้ำนี่ก็ได้เนาะ ต้องใส่แชมพูด้วยเหรอ
สาอาบสาใส่ให้ด้วยนะ
มาเร็วเดี๋ยว ไป อย่าเพิ่งไป
แต่ลองมันเข้าปากนะแม่เพราะปากเขากว้างมากอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ไงเอา อย่ากิน
เห็นไหมเขากินแล้วมันขมเนี่ยสตันไปเลย
ไม่กินไม่กิน ไม่กินไม่กิน
ไม่พี่กุ้งต้องเปิดน้ำใส่กระมังอ่ะ
มันไม่ยอมอยู่
เดี๋ยวนะมันจะออกมาไหมสตาร์เปิด
จะออกไม่ได้เลยเนี่ย อ่ะพี่พิมพ์สอนไว้น้องหนาว
ทุกคนเปียกหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดู <coughs> ขั้นตอนการเป่าขนของวินนี่กันนะคะ วินนี่พี่อยู่นี่นะไม่เป็นไรนะลูก โอ้ ใครทำร้ายหนู
ไม่มีอ่ะหนูทำร้ายตัวเองว่าหนูขี้เลอะเทอะไปหมด
โอ้มันเหม็นกว่าเดิมอีกอะแม่
เฮ้ยมันจะเป็นเหม็นกว่าเดิมได้ไงอ่ะ
จริงๆแค่ลูบหัวเขาก็มีกลิ่นเหม็นติดมือ
เหรอ แล้วจะทำไงอ่ะ ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้ก็ปล่อยให้เหม็นไปถือซะว่าล้างขี้ออกไป
เสร็จภารกิจอาบน้ำให้น้องหมาแล้วนะคะทุกคน
ตอนนี้มินนี่กำลังกินข้าวอยู่ อืมโอเค แม่ก็เปียกไปทั้งตัวเลย พี่พิมพ์ไปล้างเท้า <laughs> พี่พิมพ์เหยียบอึน้องหมานะจ๊ะรู้ป่ะ
รู้ค่ะ
<laughs> โอเคลากันไปก่อนบ๊ายบาย